เมื่อผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรงแขนขาด้านใดด้านหนึ่ง พูดไม่ชัด ญาติจะต้องรีบโทรแจ้ง 1669 เพื่อที่จะนำผู้ป่วยมารับการรักษาให้ทันภายใน 3 ชั่วโมง ให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้เร็วที่สุด และลดความพิการที่อาจตามมา หลังจากแพทย์วินิจฉัยว่าผู้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง และไม่มีอาการแทรกซ้อน ผู้ป่วยจะได้รับการทำกายภาพบำบัด เช่น การจัดท่าป้องกันแผลกดทับ การเคลื่อนไหวข้อต่อเพื่อป้องกันข้อติด และการฝึกการทรงตัว เมื่อผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นแล้ว แพทย์จะวางแผนจำหน่ายผู้ป่วย พร้อมกับส่งต่อไปให้ศูนย์เยี่ยมบ้าน เพื่อติดตามดูแลผู้ป่วยต่อไป ปัจจุบันอำเภอเคียนซามีประชากรประมาณ 49,000 คน ประกอบด้วย 5 ตำบล แต่ละตำบลมีระยะห่างจากตัวอำเภอพอสมควร ร่วมกับมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเนินเขา ทำให้เกิดการเดินทางยากลำบาก ส่งผลให้ผู้ป่วยหลายรายขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ และอาจส่งผลให้เกิดความพิการต่างๆ ตามมาได้ครับ เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเคียนซาได้เล็งเห็นความสำคัญในการลดโอกาสการเกิดความเจ็บป่วยต่างๆ จึงเกิดเป็นนโยบายและสนับสนุนให้มีการตรวจคัดกรอง และการส่งเสริมป้องกัน ให้กับชาวบ้านในชุมชนอย่างสม่ำเสมอครับ ปัจจุบันอำเภอเคียนซามีผู้ป่วยและผู้พิการที่ต้องได้รับการดูแลทั้งสิ้น 569 คน และมีจำนวนไม่น้อยที่จะต้องได้รับการฟื้นฟูจากนักกายภาพบำบัดและทีมสหวิชาชีพ เพื่อลดและป้องกันความพิการที่อาจเกิดขึ้น โดยในปีที่ผ่านมาทางทีมเยี่ยมบ้านได้มีโอกาสเข้าไปดูแลผู้ป่วยทั้งสิ้น81%ส่งผลให้ผู้ป่วยที่ได้รับการฟื้นฟู73%มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การเยี่ยมบ้านเป็นการได้ลงไปดูแลผู้ป่วยทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยการได้ลงมือไปปฏิบัติไปดูแล ไปฟื้นฟูทางด้านร่างกายของคนไข้ และเมื่อมีการปฏิบัติจริงลงมือทำจริง ก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในเรื่องจิตใจของคนไข้ ยิ่งปัจจุบันสังคมเมืองไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งมีความต้องการการดูแลทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ ซึ่งโครงการเหล่านี้ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น ผมในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็พร้อมที่จะสนับสนุนการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การทำงานจะเกิดขึ้นได้อย่างเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นจะต้องมีทีมสุขภาพหรือทีมสหวิชาชีพ ซึ่งประกอบไปด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ พยาบาล เภสัชกร นักกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทย องค์กรส่วนท้องถิ่น และอสม.ในการทำงานร่วมกันภายใต้ชื่อ จันทน์กะพ้อทีม
แต่สำหรับทีมนี้นะครับทีมจันกระเพาะก็จะเป็นการทำงานเชิงรุกจริงๆซึ่งเป็นการเสริมศักยภาพ ของชาวบ้านนะครับของทีมอสม.ของชุมชน
สุดท้ายก็จะทำให้ก้าวไปสู่ในเรื่องของสุขภาวะที่ดีแล้วก็ทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็จะทำให้ ระบบสาธารณสุขของไทยก็จะทำให้ในเรื่องของการพัฒนาไปถึงรากหญ้าแล้วก็ชุมชนก็จะได้ประโยชน์จริงๆจากการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับของแพทย์ พยาบาลนักกายภาพแล้วก็ทีมสหวิชาชีพต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์จริงๆสำหรับในเรื่องของการตั้ง ในเรื่องของทีมจันกระเพาะขึ้นมานะครับขอบคุณครับ
ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอเคียนซาทุกคนนะครับที่เรามี ทีมงานจันกะพ้อทีม ที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพพี่น้องประชาชน เราจะทำแบบบูรณาการ ร่วมกันเป็นการดูแลอย่างเป็นระบบนะครับเราจะดูไปถึงความเดือดร้อนในครัวเรือนด้านที่อยู่อาศัยนะครับการประกอบอาชีพหรือความด้อยโอกาสต่างๆความขาดแคลนต่างๆเนี่ย จะแบ่งหน้าที่กันทำตามภารกิจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน
ค่ะในส่วนของท้องถิ่นนะคะก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของเงินงบประมาณนะคะแล้วก็เราจะลงมาช่วยเหลือกันคือเมื่อไหร่ที่ทำโครงการเราก็จะลงมาช่วยกันนะคะมีอะไรก็คือจะช่วยเหลือกันเป็นในรูปของภาคีเครือข่ายระหว่างโรงพยาบาลแล้วก็อสม.แล้วก็ท้องถิ่นนะคะเราจะให้การสนับสนุนตรงนี้นะคะเมื่อไหร่มีปัญหาเรียกอบต.ได้ค่ะ
จันกะพ้อทีมจัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลผู้ป่วยเชิงรุกแบบครบวงจรโดยอาศัยแนวคิด UC Care เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่องและยั่งยืนโดยยึดชุมชนเป็นศูนย์กลาง จึงทำให้เกิดเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งและเป็นต้นแบบของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สำหรับเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเคียนซาเน้นความเป็นหนึ่งเดียว ของภาคีเครือข่าย โดยมีชุมชนเป็นศูนย์กลาง มีการชื่นชมยกย่องให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอดจนมีการจัดสรร แบ่งปันทรัพยากรตามปัญหาและบริบทของพื้นที่ครับ
การออกเยี่ยมบ้านในแต่ละครั้ง หนึ่งในวิชาชีพที่ขาดไปไม่ได้คือนักกายภาพบำบัด ซึ่งทางเครือข่ายสุขภาพอำเภอเคียนซาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวิชาชีพดังกล่าว จึงได้จัดสรรให้มีนักกายภาพบำบัดอยู่ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต่างๆเพื่อเน้นการลงพื้นที่เพื่อดูแลส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องในชุมชน
สำหรับการทำกายภาพบำบัดนะคะ เราจะต้องทำอย่างต่อเนื่องและถูกต้องทั้งในด้านการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟู โดยทางทีมของเรานะคะ จะมีนักกายภาพบำบัดไปลงพื้นที่ทุกวัน เพื่อประเมินความก้าวหน้าของผู้ป่วยและ วางแผนการรักษาในรายๆไปนะคะ ทั้งนี้เรายังมีการไปปรับสภาพแวดล้อมบ้าน ทั้งทางลาดห้องน้ำและจัดหาอุปกรณ์ช่วยเหลือให้กับผู้ป่วย โดยทางโรงพยาบาลของเราจะมีธนาคารเครื่องมือนะคะ เช่น เตียงนอนที่นอนลมถังออกซิเจน เพื่อจัดหาไปให้กับผู้ป่วย รวมทั้งยังมีการซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ชำรุด และออกใบรับรองความพิการให้กับผู้ป่วยในชุมชนค่ะ
ในทุกๆวันก่อนการลงพื้นที่ ทางจันกระเพาะทีมจะมีการนั่งประชุมวางแผน รวมถึงจัดเตรียมอุปกรณ์ในการดูแลผู้ป่วยแต่ละรายครับ สำหรับผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วยหลอดเลือดสมอง หลังจากได้รับการผ่าตัดสมองแล้ว ปัจจุบันผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มีการเจาะคอ และไม่สามารถรับประทานอาหารได้เอง จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องได้รับการรักษาจากทีมสหวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราตามไปดูคนไข้รายนี้กันครับ
ครับก็ในส่วนของพยาบาลที่ขอมาเยี่ยมบ้านนะก็จะมา ขั้นแรกก็จะมาประเมินอาการทั่วไปของคนไข้นะอาการโรคและก็อาการที่คนไข้เป็น แล้วก็จะช่วยเหลือในเรื่องของการทำหัตถการต่างๆ เช่นเปลี่ยนสายหรือว่าเปลี่ยนสายอาหารเปลี่ยนสายปัสสาวะ
และอีก 3 วิชาชีพที่เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยหลายๆราย คือพยาบาลด้านโภชนาการ เภสัชกร และแพทย์แผนไทย สำหรับคุณยายท่านนี้ก็เป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเช่นเดียวกัน แรกเริ่มเดิมที คุณยายไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย แต่หลังจากการเข้ารับการฟื้นฟูกายภาพบำบัดร่วมกับแพทย์แผนไทยอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันนี้คุณยายสามารถทำกิจกรรมต่างๆ และสามารถใช้ไม้เท้า เดินไปไหนมาไหนรอบบ้านได้แล้วครับ เดี๋ยวเราตามไปดูคุณยายพร้อมๆกันเลยครับ
ลีลูกหม้อทุกๆคนที่มาเยี่ยมป้าแดงถึงบ้าน จากเรียกป้าแดงอาการขึ้นไม่ได้เลยทุกวันนี้เดินได้เร็ว
ค่ะ
สำหรับหลังนี้ก็มีคุณตาซึ่งเป็นผู้พิการติดบ้าน หลังจากจันกระเพาะทีม ได้เข้ามาดูแล ให้ความช่วยเหลือคุณตา และให้คำแนะนำแก่ผู้ดูแลคุณตา ยังมีอาสาสมัครกายภาพบำบัด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมงานสำคัญที่จะเข้ามาร่วมฟื้นฟูผู้ป่วยอีกด้วย แม้ไม่มีค่าตอบแทนเพิ่มเติมใดๆ แต่พวกเขาก็เต็มใจที่จะเข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างเต็มที่ครับ
ก็ภูมิใจมากนะที่ได้เข้ามา โครงการของจันทร์กะพ้อทีม จะได้ช่วยเหลือ ชาวบ้านที่ คนไข้ติดเตียงได้ช่วยอาบน้ำได้ช่วยตัดผมได้ช่วย หลายๆอย่าง ได้ปรับได้อยาก แก จะเห็นเดี๋ยวแกจะระวงแกจะมีรอยยิ้ม ภูมิใจมากๆที่ได้อยู่ในทีมจันทร์กะพ้อ
อยากจะขอทราบสักเล็กน้อยนะครับ ว่าสำหรับการทำงานที่ผ่านมาทางจันกระเพาะทีมมีจุดเด่น หรือว่าจุดแข็งอย่างไรบ้างครับ
ประการแรกเลยนะคะ ที่สำคัญก็เครือข่ายสุขภาพอำเภอเคียนซานะคะ จะมีการลงเยี่ยมบ้านโดยจันกระเพาะทีมนะคะ ที่ประกอบไปด้วยทีมงานจากโรงพยาบาลนะคะ ทีมงานจากรพสตรวมไปถึงอาสาสมัครกายภาพบำบัดนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยในทุกๆวันค่ะ ประการที่2นะคะ เรามีนักกายภาพบำบัดประจำทั้งในโรงพยาบาลและประจำรพสตค่ะทำให้การเยี่ยม ต่อเนื่องและทั่วถึงมากขึ้นนะคะ ประการที่ 3 จะเป็นระบบการส่งต่อของผู้ป่วยที่มีความชัดเจนค่ะทำให้ผู้ป่วยไม่ตกหล่นไปนะคะ ประการสุดท้ายเลยนะคะ เป็นประการที่สำคัญก็คือผู้ป่วยนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ญาติก็มีความพึงพอใจมากขึ้นค่ะ
แล้วการทำงานที่ผ่านมาพบปัญหาหรืออุปสรรคอย่างไรบ้างไหมครับ
สำหรับอุปสรรคนะคะ อย่างแรกที่สำคัญเลยก็จะเป็นในด้านของอุปกรณ์นะคะ ที่ไม่เพียงพอค่ะสำหรับการให้ผู้ป่วยนะคะ ในแต่ละรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนนะคะ ที่นอนลมค่ะ พวกถังออกซิเจนค่ะ ประการอีกประการหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็น ในระบบของการเดินทางค่ะ ก็จะแต่ละพื้นที่ก็จะมีระยะห่างพอสมควรนะคะทำให้การลงพื้นที่ก็ใช้เวลานานค่ะ
สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากจะขอทราบถึงทิศทางการพัฒนาของจันกระเพาะทีม ในการดูแลชาวบ้านในอำเภอเคียนซาให้มีความครอบคลุมมากขึ้นได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะเป็นการจัดตั้งชมรมจันกระเพาะทีมนะคะ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการดูแลผู้ป่วยและผู้พิการให้ครบในทุกๆด้านนะคะ รวมไปถึงการขยายขอบเขตงานการดูแลผู้พิการประเภทต่างๆนะคะ รวมไปถึงผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษค่ะ และอีกประการสำคัญนะคะ ก็คือการผลิตนวัตกรรมมาทดแทนอุปกรณ์ที่มีราคาสูง และใช้ทรัพยากรในชุมชนเป็นการทดแทนอุปกรณ์นั้นๆค่ะ